สวัสดีค่ะ ช่องมุดาสะไภ้ไอร์แลนด์หรือว่าเจเสียวของฟูนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมาดูการช้อปปิ้งครั้งแรกในประเทศไอร์แลนด์นะคะตั้งแต่ย้ายมาอยู่ประเทศไอร์แลนด์นะในสัปดาห์แรกจริงๆแล้วคลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อประมาณในช่วงปลายปลายเดือนกรกฎานะคะ ทีนี้ก็เลยไปเจอห้างหนึ่งที่ไม่ได้ไกลบ้านเราเท่าไหร่ ถ้าเดินจากบ้านนะไปน่าจะใช้เวลาสัก 15 นาทีถึงนะชื่อว่าห้างเทสโก้ ชื่อเหมือนทางประเทศไทยเลยเนาะห้างแบบเดียวกันนั่นแหละ ทีนี้สิ่งที่มาเจอคือเรื่องผักปลาอาหารนี่เราเห็นแล้วเราก็ดีนะรู้สึกดีมากเลยเพราะว่าผลไม้ที่นี่ราคาไม่แพง ถ้าเทียบกับทางประเทศแคนาดาแล้ว ราคาค่อนข้าง จะสบายสบายกว่า ผักก็เช่นเดียวกันนะผักที่นี่ราคาก็ค่อนข้างจะสบายกว่า เราก็เลยมาถามพ่อบ้านดูว่าเออทำไมเรื่องราคาผักแล้วก็ผลไม้ในประเทศไอร์แลนด์มันถึงดูเบาๆ กว่าแคนาดา ทีนี้พ่อบ้านก็เลยบอกว่าจริงๆล่ะทางประเทศนี้เขาผลิตคือเขาปลูกผัก ปลูกผลไม้เองค่อนข้างเยอะ เนื่องจากสภาวะอากาศที่นี่มันเหมาะแก่การเพาะปลูกมากเลย อากาศดี ที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยอากาศดีในช่วง
ย้ำอีกรอบการช้อปปิ้งครั้งนี้ไม่ใช่ราคามาตรฐานโดยทั่วไปรายเดือนหรือว่ารายปีอะไรต่างๆนะเป็นการเล่าประสบการณ์แชร์ประสบการณ์การมาช้อปปิ้งในประเทศไอร์แลนด์ครั้งแรกนั่นเองนะอันนี้เพื่อนๆเห็นไหมมะเขือเทศมะเขือเทศราคาดีสบายกระเป๋ามากเลยแพ็คหนึ่ง99 เซนต์นะถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้มันแล้วแต่นะแล้วแต่ขึ้นลงแล้วแต่ส่วนลูกแพรตั้งแต่ทานลูกแพรมาตลอด1เดือนลูกแพรราคาสบายกระเป๋าราคาดีมากแอปเปิลก็ไม่แพงค่ะนะส่วนสมุนไพรต่างๆตามครัวเรือนก็ไม่แพงนะอันนี้ราคาดีราคาสบายกระเป๋าจะมีพวกอะไรพวกมิ้นท์พวก โหระพาอะไรพวกนี้นะ อันนี้ถั่วต่างๆถั่วต่างๆราคาไม่ได้ต่างจากประเทศแคนาดาเท่าไหร่ราคาอยู่ในระดับเดียวกันถั่วนี่หมายถึงว่า nut นะไม่ใช่ถั่วฝักยาวบ้านเรา nut ต่างๆผลไม้ก็ไม่แพงเท่าไหร่ราคาดีในเรื่องของสับปะรดกีวีแพ็คหนึ่ง1ยูโรแตงโมที่นี่ราคาไม่ถูกนะ แตงโมไม่ถูกส่วนแตงไอ้นี่แตงเหลืองๆนี่ก็ราคาก็โอเคอยู่มะม่วงราคาที่นี่พอๆกับประเทศแคนาดานะส่วน seed พวก chia seed ราคาไม่ต่างจากประเทศแคนาดาเพราะว่าเราทานประจำเราเทียบแล้วก็พอๆกันนะเม็ด chia seed นะมาดูในเรื่องของถั่วต่างๆอีกรอบนึงนะต่างๆอันนี้ก็อย่างที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะราคาประมาณเดียวกันกับทางประเทศแคนาดาจะไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์อันนี้เราทานอัลมอนด์อยู่ทุกวันทุกวันเราก็เลยเห็นนะเราจะไปซื้ออัลมอนด์ทุกสัปดาห์ raisin หรือว่าอะไรเนี่ย raisin ก็จะเป็นองุ่นแห้งราคาก็ประมาณเดียวกับประเทศแคนาดาแล้วจะมีนะแล้วแต่ยี่ห้อนะอันนี้ส่วนกล้วยแล้วกล้วยก็ราคาก็ใกล้ๆกันกับประเทศแคนาดานะไม่ถูกไม่ได้แพงมากราคาใกล้ๆกัน ไม่แน่ใจว่ากล้วยส่งมาจากประเทศอะไรนะวันนี้มาดูในเรื่องของไข่หน่อยไข่ที่นี่ราคาดีราคาสบายกระเป๋า น่าจะผลิตไข่ได้เยอะหรือเปล่าประเทศนี้เราไม่แน่ใจแต่ว่าราคาไข่ราคาดีมาก อันนี้เป็นเรื่อง sausage เป็นเรื่องของไส้กรอกของคนไอร์แลนด์นะ อันนี้ไม่ทราบเพราะว่าไม่เคยซื้อที่ไม่เคยเทียบราคาก็เลยเอามาให้ดูเฉยๆนะ มาดูเรื่องของเครื่องปรุงต่างๆ spice ต่างๆ เรื่องของเครื่องปรุงเผ็ดๆต่างๆ ราคาพอๆกันกับทางประเทศแคนาดาโดยประมาณนะคะเรื่องเกลือเรื่องพริกเรื่องอะไรพวกนี้นะเครื่องปรุงต่างๆ ที่อยู่ใช้ในครัวที่เป็นของแห้งอะราคาพอๆกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกพริกต่างๆพริกป่นพริกโขลกพริกละเอียดเป็น powder มั่งเป็น mince มั่งอะไรพวกนี้นะคะเป็น mince ก็คือพริกโขลกนะคะพริกป่นละเอียดก็จะเป็นพริก powder เนี่ยอย่างที่เพื่อนเห็นอยู่นะคะ เอาย้ายไปดูตรงนี้กันหน่อยก็จะเป็นพวกหอมแดง หอมแดงหรือว่าหอมใหญ่ราคาดีมาก แพ็คหนึ่งปกติขนาดเท่านี้หอมแดงเราซื้อที่ประเทศแคนาดานะประมาณสัก4เหรียญได้ ที่เนี่ย1ยูโร <laughs> ไปซื้อหลายห้างแล้วนะ ราคาดีมาก หอมนี่ราคาประมาณเนี้ยทั้งนั้นเลยนะคะ เราเป็นคนชอบทานหอมแดงกับหอมใหญ่ เราเลยรู้ราคาว่ามันดีมากเลยที่เนี่ยนะไปดูเรื่องของเนื้อสัตว์ต่างๆที่จะไปซื้อวันนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่พวกอกไก่พวกน่องไก่ปีกไก่ราคาดีนะ เนื้อไก่ราคาดี ราคามิตรภาพมาก อันเนี้ย1ยูโร1กระป๋องราคาเดียวกับประเทศแคนาดาคืออะไรนะคะเพื่อนคือกะหล่ำดอง อันนี้ก็เป็นข้อมูลในการช้อปปิ้งครั้งแรกของช่องมุดาสะไภ้ไอร์แลนด์หรือว่าเจสีของฟูนั่นเอง เอามาเล่าสู่กันฟังเพื่อนๆนะคะ ถ้าไปห้างไหนเดี๋ยวว่างๆถ่ายมาให้ดูเรายังตื่นเต้นกับความเป็นคนใหม่ในประเทศไอร์แลนด์อยู่เทสโก้โลตัสที่ประเทศไทยก็มีเนาะใช่ไหมเนี่ยรู้สึกดีไหมเหมือนมาช้อปปิ้งที่ประเทศไทยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ